ดูครับดูครับ โอ้ มันสุดยอดเลยครับดูครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิด Fidget Spinner นะครับซึ่งผมได้สั่งมาจากทางเว็บ Banggood.com นะครับนี่นะครับ Fidget Spinner ที่ผมจะมาแกะดูวันนี้นะครับนี่นะครับมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเลยนะครับ อันนี้ก็คลิปที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวไป แต่อันนี้ที่จริง2อันนี้มันมาพร้อมกันนะครับแต่ ทางไปรษณีย์เขาส่งมาให้ผมไม่พร้อมกันครับผมเลยได้ทำการรีวิวไปก่อนแล้วก่อนที่จะเริ่มนะครับเริ่มเปิด Fidget Spinner นี้นะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง300ไลค์ครับแล้วผมจะทำการแจก Fidget Spinner ตอนท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับเอาเป็นว่าเราเริ่มเปิดดูกันก่อนเลยครับนี่นะครับเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ดูครับมันแน่นมันแน่น อันนี้อะไรครับดูครับ ว้าว อันนี้ที่อยู่อะไรนู่นนี่นั่นครับนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ โอ้ตอนนี้ลมมาด้วยครับเหมือนฝนจะตก นี่ดูครับดูครับนี่มันยังมีอีกหนึ่งชั้นอีกโอ้โห ทาง Banggood เขาทำให้ดีมากครับดูครับไอ้ ผมฉีกแบบโอ้โห โหนี่ครับข้างในครับ ดูครับดูครับ นี่นะครับอันนี้ทิ้งครับดูครับดูครับนี่ครับ Fidget Spinner นะครับจากเว็บ Banggood.com นะครับนี่ครับ Banggood.com นี้นะครับโอ้ดูครับโอ้ผมเริ่มเห็นมันเป็นสีเหลืองทองเลยครับโอ้สุดยอดไปเลยครับจากเว็บ Banggood.com นะครับผมสั่งมันจาก นี่นะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเอาเป็นว่าเรามาเปิดดูกันก่อนเลยครับนี่นะครับผมจะเปิดดูนะ Fidget Spinner นี้นี่ก็ราคาประมาณ100 กว่าบาทครับ100ต้นๆครับ เปิดดูกันเลย โอ้ มันสุดยอดเลยครับดูครับดูครับ ดูครับมันเป็นลูกปืนของแท้ด้วยครับนี่ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่มันเป็นลูกปืน3ลูกหมดเลยครับโอ้สุดยอดเลยครับดูครับ ดูมันหมุนครับ ฮ่า สีเหลืองทองเลยครับดูครับ โอ้โห สุดยอดครับนี่นะครับ โอ้โห Fidget Spinner ครับ เอาเป็นว่า เราลองมาเปิดข้างในมันดูนะครับ ไม่รู้ว่าเปิดไม่ได้ครับนะเปิดไม่เป็นครับ โอ้ ดูครับสุดยอดครับสุดยอด มาดูว่า Fidget Spinner ตัวนี้นะครับมันจะหมุนได้นานแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเราลองจับเวลามันดูครับโอเค เอาเป็นว่าผมจะลองหมุนดูเลยนะครับ มันจะหยุดแล้วหยุดแล้วครับ โห ดูครับ Fidget spinner ตัวนี้มันหยุดแล้วมันหยุดอยู่ที่2 นาที 7 วินาทีนะครับโห โคตรนานเลยครับนานมากเลยครับขนาด Fidget spinner ที่ผมทำเอง มันหมุนไม่ได้นานขนาดนี้เลยนะครับโห สุดยอดเลยครับ ไอตัวนี้ก็ประมาณไม่เกิน120 บาทครับโหสุดยอดครับ ผมสั่งมาจากทางเว็บ Banggood.com นะครับนี่นะครับ เว็บ Banggood.com นะครับ Banggood.com นะครับ โห2 นาที 7 วินาทีนะครับโห สุดยอดครับสุดยอดตัวนี้ ผมจะลองเล่นแบบท่า basic basic ดูนะครับ สลับข้างดูครับ นี่ นี่นี่นี่ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Fidget spinner ตัวทองนี้นะครับดูครับ ดูครับมันนิ่งมากครับฟังเสียงมันครับ มันไม่ค่อยดังเลยครับ นี่เห็นไหม โอ้สุดยอดเลยครับ Fidget spinner ตัวทองนี้นะครับ โอ้ สุดยอดครับก็ไอตัวนี้ก็ตัวไฟคลิปที่แล้วนะครับ โอ้ อันนี้ก็ตัวนี้ก็มันเป็นลูกปืนแท้หมดเลยนะครับ ดูว่ามันเป็นลูกปืนแท้เลยนะครับลูกปืนแท้พวกนี้ถ้าผมเห็นเขาขายตามท้องตลาดแบบปกติก็ประมาณลูกละ40 40 50มั้งครับนะผมก็ไม่แน่ใจนะประมาณนี้นะไอ้ข้างในนี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้วมันแกะยากมากครับผมแกะไม่เป็นเลยครับมันแกะค่อนข้างยากครับไอ้ตัวนี้นะครับโอ้สีทองแจ่มครับไปอวดสาวว่าโอ้โหนี่ทองแท้นะได้เลยเห็นไหมครับสุดยอดใช่ไหมล่ะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะทำการแจก Fidget spinner นะครับนี่นะครับ คลิปนี้ผมจะขอแจก Fidget spinner ตัวนี้นะครับตัวไฟกระพริบกระพริบนี้นะครับดูนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะมีไฟกระพริบกระพริบครับ นี่นะครับผมจะแจก Fidget spinner ตัวนี้นะครับก็หนึ่งเลยนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ2แชร์คลิปวิดีโอนี้3กดติดตามผมที่ช่อง My Mesuan นะครับ4คือผมอยากจะรู้ว่าจุดเด่นของช่อง My Mesuan คืออะไรนะครับคอมเมนต์กันมานะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจผมจะทำการแจก Fidget spinner ให้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับผมจะแจกตัวนี้ครับถ้าผลตอบรับออกมาดีผมก็ จะสั่งซื้อมาใหม่แล้วก็มาแจกเพื่อนๆน้องๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะขอแจกตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนแรก Fidget spinner 2 ตัวนี้มันมาจาก Banggood.com พร้อมกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ Banggood.com นะครับ นี่นะครับมันมาพร้อมกันครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ บาย